แม่นมาก คำทำนายดวงชะตาชาวราศีเมถุน เดือนมิถุนายนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่3เรื่องหลักๆและเป็นราศีที่กำลังจะได้รับทรัพย์รับโชคใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ เปิดคำทำนายดวงชะตาช่วงเดือนมิถุนายน หมอช้างได้ทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีเมถุน ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงใน3เรื่องหลักๆและเป็นราศีที่กำลังจะได้รับทรัพย์รับโชคก้อนใหญ่ ถือว่าเป็นคำทำนายที่แม่นมาก คนที่เกิดในราศีเมถุน เป็นคนที่ดวงราศีกำลังเด่น ให้ทุกท่านเตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ ได้โชคได้ทรัพย์หรืออาจจะได้รับของชิ้นใหญ่ๆในไม่ช้า และมีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะได้หลุดพ้นหนี้สิน การเงินการงาน การค้าการขายของท่านจะสำเร็จแบบไม่คาดฝัน เพราะตัวของคนที่เกิดในราศีนี้ จะมีแต่คนเข้ามารักใคร่และเมตตา อุปถัมภ์ช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆถือว่าชาวราศีเมถุน จะมีดวงดาวที่มีพลังงาน งานดีเงินปังช่วงกลางเดือนไปแล้ว สำหรับตัวของท่านจะมีดวงดาวส่งแสงสว่าง และจะมีข่าวดีอยู่3เรื่องหลักๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน หรือเรื่องของความรัก เรื่องแรกเรื่องเกี่ยวกับการงาน ถือว่าเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่โดดเด่นสำหรับราศีเมถุน การงานของท่าน มีแต่ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า เพราะท่านนั้น ไม่ว่าจะทำกิจการงานอะไร ท่านจะมีการวางแผนในการที่จะทำกิจการงานเหล่านั้น ไม่ว่างานที่เกี่ยวกับการตลาดหรืองานที่เป็นเรื่องของการเจรจาค้าขายหรือการติดต่อ จะมีข่าวดีเข้ามา การเงินโชคลาภวาสนาเข้ามาแบบจัดเต็ม ถ้าหากมีอะไรที่มีความเสี่ยง ท่านจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ดี และตัวของท่านนั้น จะมีการงานที่มั่นคงมากขึ้น แต่ไม่ได้อะไรมาด้วยความสบายหรือได้มาแบบง่ายๆ ท่านจะต้องมีความรับผิดชอบมีภาระหน้าที่มากขึ้น ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีเมถุน เตรียมตัวเองให้พร้อม อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่สิ่งที่ท่านได้ทำถือว่าเกิดความมั่นคง มีชื่อเสียงและความก้าวหน้าอย่างแน่นอน เดือนมิถุนายนถือว่าเป็นอีกเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ ท่านจะมีการขยับขยายเติบโตในสิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ เช่น ถ้าหากมีร้านค้าหรือธุรกิจ ท่านอาจจะได้เปิดสาขาใหม่เพิ่มมากขึ้น หน้าที่การงานที่ท่านได้ทำอยู่ประจำ ก็จะมีลูกน้องและบริวารมากมาย ความเจริญก้าวหน้าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การงานที่ท่านได้ทำอยู่ ถือว่าจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้ ถ้าหากเป็นงานบริษัทหรืองานประจำ ผู้ใหญ่จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่อย่างแน่นอน ท่านก็จะมีการงานที่เจริญก้าวหน้าแบบเห็นได้ชัด พูดถึงเรื่องของธุรกิจ ธุรกิจของท่านจะเดินหน้า มีเปิดสาขาเพิ่ม หรือท่านนั้นจะได้นำของใหม่ๆเข้ามาขาย มีลูกน้องบริวารคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือในกิจการงาน หรือการงานของท่านนั้นเป็นเดือนที่ดวงมีโชค ท่านจะได้พ้นเคราะห์ทุกอย่างจะคลี่คลาย ไม่ว่าท่านจะทำอะไร จะมีผลตอบแทนเข้ามาอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องของการเงิน เดือนนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านแรงและเด่นในเรื่องของการเงิน ท่านจะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน และมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมหาศาล มีรายได้เข้ามาหลากหลายแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นรายได้พิเศษ เงินหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่าน เข้ามาแบบพร้อมๆกันหลากหลายทาง ซึ่งจะเป็นราศีที่มีความมั่นคง ร่ำรวยในเดือนนี้ นับจากนี้เป็นต้นไป ท่านก็จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ได้รับเงินเป็นก้อน และได้ปิดการขายธุรกิจใหญ่ๆที่ท่านได้ทำอยู่นั้น เพราะท่านนั้นมีการเจรจาการค้าการขายที่ดี ส่วนเรื่องเกี่ยวกับความรัก สำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุน ช่วงเดือนมิถุนายน ถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นในเรื่องของความรักอีกราศีหนึ่ง ใครที่ยังเป็นโสดอยู่ ท่านอาจจะได้คนที่มีอายุอ่อนกว่าในช่วงนี้ เพราะท่านนั้น ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์แรง และเป็นคนที่มีหน้าตาที่สวยหล่อเลือกได้ จะมีคนให้ความสนใจรักใคร่ในตัวของท่านอย่างมากมาย สำหรับคนที่มีคู่ ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องมือที่สาม ไว้เนื้อเชื่อใจกันให้มาก อย่าหักหลังกันก็พอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตคู่ของท่าน จะราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางทางอย่างแน่นอน และเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภวาสนา สำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุน เดือนมิถุนายน เป็นเดือนคนที่เกิดในราศีเมถุน จะได้รับทรัพย์รับโชคใหญ่ ให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ได้เลย มีเกณฑ์จะได้หลุดพ้นหนี้สิน การงานการค้าการขายของท่านจะสำเร็จแบบไม่คาดฝัน เพราะตัวของคนที่เกิดในราศีนี้ มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ มีคนรักใคร่ในตัวของท่านมากมาย และเป็นช่วงที่ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศีของท่าน ส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านได้หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร หลุดพ้นจากคนไม่ดีที่คิดร้ายกับตัวของท่าน ถ้าหากมีใครมาคิดร้ายกับตัวของคนที่เกิดในราศีเมถุน พวกเขาเหล่านั้นจะแพ้ภัยตัวเอง และได้รับผลกรรมที่เขาได้ทำเอาไว้อย่างแน่นอน ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านโดดเด่นไม่แพ้ราศีอื่น ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว สำหรับช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน จะเปลี่ยนแปลง3เรื่องหลักๆ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และอีกเรื่องก็ไม่พ้นเรื่องของโชคลาภวาสนา เรื่องของโชคลาภวาสนาถือว่าโดดเด่น เพราะมีดวงดาวได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศีวันเกิดของท่าน ส่งผลให้ท่านนั้นจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ หลังจากนี้เป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างและเป็นใจให้แก่คนที่เกิดในราศีนี้อย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่หมอช้างได้ทำนายทายทักเอาไว้ ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างบุญและกรรมได้กำหนดดวงชะตาชีวิตของทุกท่านเอาไว้แล้ว ว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีเมถุน มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้น้อมรับคำทำนายเพื่อที่จะให้ดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงความรักของท่าน รวมถึงดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงโชคลาภวาสนาเปิด ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ กล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนา จะส่งผลถึงตัวท่านโดยเร็ว สิ่งเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยทุเลาเบาบางและหายไป ให้ทุกท่านทำบุญทำทานบ่อยๆ เพื่อที่จะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะได้ตัดเวรตัดกรรม ไม่ตามจองล้างจองผลาญกันอีกต่อไป ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทอง กองทรัพย์สมบัติหล่นทับแบบไม่รู้ตัวด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ